ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จ และ รวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมรัฐภพ รัชตะนามวงศ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาฟังพอดแคสต์แล้วยังไม่ได้รับหนังสือฟรีที่ผมแจกนะครับ ที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆ คุณสามารถขอรับหนังสือฟรีนี้ได้ทาง LINE @warattapob มีแอดนำหน้านะครับ ซึ่งหนังสือนี้เป็นหนังสือเป็นเล่มๆเลยนะฮะมีเนื้อหามากถึง 357 หน้า คุณสามารถสอบถามเงื่อนไขไปทาง LINE ได้นะครับ ทีนี้ podcast EP นี้เป็น EP ที่ 113 นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องวิธีเก็บเงินแม้จะเป็นหนี้เยอะ คุณอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ย เก็บเงินได้อย่างไรถ้าเป็นหนี้เยอะนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำไม่ได้ฮะ เมื่อก่อนหนี้ผมเยอะเงี้ยก็คือจ่ายหนี้ไปแล้วนะฮะก็เหลือเงินน้อยมากๆ ก็คือประมาณว่า แค่พอใช้ชีวิตประจำวันนะฮะมันจะเก็บได้ยังไง ฟังผมเลยแล้วกันนะผมจะมี 3 ขั้นตอนให้นะครับ1นะครับก็คือคุณไปเปิดบัญชี ธนาคารใดธนาคารหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช้ ATM และก็ไม่ใช้ พวก mobile banking หรือว่า internet banking นะครับก็คือประมาณว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเบิกเงินออกจากบัญชีเล่มนี้ คุณจะต้องไปที่ธนาคารอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คุณไปเปิดบัญชีแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอาสมุดบัญชีที่คุณเปิดไว้นั้นน่ะฝากไว้กับคนที่ไว้ใจได้ครับ แล้วบอกเขาด้วยนะครับว่าเอ้ยเวลาที่ผมหรือว่าเวลาที่หนูหรือว่าเวลาที่ฉันเนี่ย จะขอสมุดนะฮะก็ต้องถามเลยว่าเอาไปทำอะไรนะ แล้วก็ต้องไม่ให้อ่ะนะต้องไม่ให้ก็คือบอกเขาไว้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิด อยู่ดีๆจะเอาเนี่ย ห้ามให้เด็ดขาดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเก็บเก็บไปแล้วอยากจะเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่นะครับ หรือว่าบางครั้งเอาไปจ่ายหนี้เพิ่มขึ้นนะซึ่งทำไม ผมไม่ให้แบบว่าเป็นหนี้ก็จ่ายหนี้ล่ะ ก็เพราะว่าปัญหาก็คือบางคนเป็นหนี้เยอะไงก็เหมือนตามที่ผมบอกในหัวข้อ วิธีเก็บเงินแม้จะเป็นหนี้เยอะถูกไหมคนที่เป็นหนี้เยอะเนี่ย ก็คือพอสุดท้ายจ่ายหนี้ไปบางครั้งจ่ายไปจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับ แล้วก็ แม้แต่เงินกินข้าวยังไม่ค่อยมีหนี้ก็ยังไม่หมดเลยนะฮะดังนั้นน่ะจุดสำคัญก็คือผมอยากให้คุณเก็บเงินได้นะครับแล้วก็เก็บเงินไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดำรงชีวิตอยู่นะครับโดยเฉพาะปัจจัย4นะเพราะว่าปัจจัย4นี่มันสำคัญต่อการดำรงชีวิตถูกไหมมันไม่ใช่ปัจจัย5ปัจจัย6อ่ะปัจจัย4มีอะไรฮะอาหารใช่ไหมคุณก็ต้องกินอาหารนะครับ มีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะบางทีแบบเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยแล้วนะครับก็ยังใส่อยู่เนี่ยที่จริงมันก็ต้องเปลี่ยนได้แล้วถูกไหมฮะแล้วก็มีเรื่องที่อยู่อาศัยนะบางทีคุณต้องอยู่บ้านนะเช่าบ้านนะหรือว่าผ่อนบ้านบางอย่างหรือว่าอะไรก็ตามนะครับรวมทั้งยารักษาโรคนะครับถ้าเป็น ไม่สบายนะครับเป็นโรคนั่นโรคนี้ก็ต้องรักษาร่างกายตัวเองถูกไหมฮะใครจะไปรักษาให้ฟรีถูกไหมฮะที่จริงมันก็มีแหละ10 บาทใช่ไหมจำชื่อมันก็ได้10 บาทรักษาทุกโรคถูกไหมหรือว่าอะไรก็ตามพวกนี้มันก็มีแต่ว่าบางครั้ง มันเป็นโรคที่10 บาทมันใช้ไม่ได้อะนะคุณก็ต้องใช้ของตัวเองบ้างอะนะมันจะไปยืมคนอื่นเกิดคนอื่นไม่ให้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรถูกไหมเพราะฉะนั้นปัจจัย4เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าพื้นฐานมากๆที่แบบว่า ไม่ใช่ไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไงนะคุณก็ต้องเก็บไว้ ทีเนี้ยที่บอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือไม่ต้องมี ATM ไม่ต้องมี internet banking mobile banking ก็เพราะว่าไม่อยากให้เบิกนั่นแหละนะแล้วเสร็จปุ๊บถ้าเอาบัญชีมาเก็บไว้ที่คุณคุณก็จะแอบเอาไปธนาคารไปเบิกได้บ่อยๆนะต้องไปฝากไว้ที่คนที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็เขาสามารถท้วงคุณได้ โอเคต่อไปขั้นตอนที่3นะฮะ หลังจากที่เปิดบัญชีฝากคนอื่นเก็บสมุดบัญชีไว้แล้ว ทีนี้จะเก็บเงินอย่างไรใช่ไหมฮะ การเก็บเงินในขั้นตอนที่3นี้ก็คือเมื่อคุณมีรายได้ปุ๊บนะฮะไม่ว่ารายได้คุณจะมาในรูปแบบไหนก็ช่างเช่นบางทีอาจจะ ได้มาในรูปแบบของรายเดือน หรือว่าเป็นรายได้แบบรายวัน นะฮะหรือว่าเป็นรายได้แบบเป็นจ็อบนะครับก็คือเป็นชิ้นงานไป เมื่อไหร่ที่คุณได้มาแล้ว ให้คุณ เอารายได้ตรงนั้นนะที่เพิ่งได้มานะครับ เอาไป โอนเข้าไปในบัญชีที่เพิ่งเปิดนะฮะคือโอนไปในทันทีเลยนะซึ่งคุณอาจจะใช้วิธี โอนแบบ ทางมือถือก็ได้นะครับซึ่งบัญชีที่คุณได้รับเงินเนี่ยมันจะเป็นคนละบัญชีอยู่กันมันจะเป็นคนละบัญชีอยู่แล้วนะครับบัญชีเปิดใหม่เราจะไปทำอะไรกับการโอนเงินทางมือถือไม่ได้แต่ว่าบัญชีเก่าที่คุณมีอยู่ ให้คุณ โอนนะโอนไปที่บัญชีนั้นเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรับเป็นเงินสดมาคุณก็ไปธนาคารเพื่อที่จะโอนเข้าบัญชีที่เปิดใหม่นั้นนะครับซึ่งจำนวนเท่าไหร่นั้นน่ะ มันจะมีอยู่2กรณีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ เก็บเป็นแบบจำนวนเงินไปเลยคุณอาจจะเก็บแบบทุกครั้งนะครับได้มาปุ๊บเก็บ100บาท หรือ500บาทหรือ 1,000 บาทหรือ 2,000 บาทหรือ 5,000 บาทอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ นะฮะขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณแล้วก็ ความที่คุณจะใจแข็งพอที่จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ได้ นะครับก็แล้วแต่หรือว่าคุณจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นทุกๆครั้งที่มีรายได้เข้ามาคุณจะเก็บไว้ 5% อย่างเงี้ยนะครับเข้ามา 1,000 ก็เก็บ50 บาท นะครับเข้ามา 10,000 ก็เก็บ500นะครับอาจจะเก็บ 5% ก็ได้เก็บ 10% ก็ได้จะเก็บ 15% 20% ก็แล้วแต่คุณว่าคุณสามารถเก็บได้เท่าไหร่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้ที่ต้องผ่อนอยู่นะคุณก็ต้องเก็บตัวนี้ก่อนที่คุณไปผ่อนเจ้าหนี้นะครับนี่แหละคือจุดสำคัญนะครับก็คือขั้นตอนทั้ง3ข้อเนี่ยจะทำให้คุณเก็บเงินได้แม้ว่าคุณจะเป็นหนี้เยอะนะครับแล้วก็ผมก็ แนะนำแล้วก็สนับสนุนให้คุณเก็บเงินแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณจะได้มีเงินไว้ประทังชีวิตปัจจัย4ที่ผมบอกนั่นเองนะครับ สำหรับพอดแคสต์ EP 113เนี่ยก็ง่ายๆนะครับแต่ว่ามันเป็นเทคนิคที่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยนะแล้วก็ทำไม่ได้กันนะครับยังไงก็ ทำไปนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณผ่อนหนี้ผ่อนอะไรหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะใช้วิธีนี้ทำไปได้เรื่อยๆฮะซึ่งก็อาจจะไปเพิ่มการเก็บให้มันเป็นหนักๆขึ้นไปเป็น 30% 40% 50% คือได้เงินมาเก็บไปครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับเห็นไหมครับที่จริงแล้วมันทำไม่ยากนะแต่มันมีขั้นตอนของมันก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ ปราศจากหนี้สินอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็พยายามไม่ต้องเป็นหนี้สินเยอะนะ ปกติแล้วผมเองเนี่ย ก็เป็นหนี้สินเยอะแยะมากมายมาก่อนแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมานานหลายปีแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมีหนี้สินน้อยลงไปมากแล้วนะครับเพราะว่า จะเหลือเฉพาะแบบว่าบัตรเครดิตบ้างอะไรบ้างที่มันแบบว่า สะดวกต่อการใช้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ ไปเป็นหนี้เพราะว่าอยากจะไปได้นั่นได้นี่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันรู้สึกถึงความเครียดฮะเพราะผมเครียดอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วนะฮะ ก็ยังไงคุณก็ดูเองแล้วกันอย่าไปเป็นหนี้สินเยอะแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดคุณฟังพอดแคสต์นี้ทาง YouTube นะฮะคุณสามารถไปฟังพอดแคสต์ทางมือถือได้โดยที่ไปดาวน์โหลดแอปนะครับทางพวก Play Store หรือว่า iOS นะครับโดยพิมพ์คำว่า podcast นั่นแหละจะมีแอปขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับแล้วคุณดาวน์โหลดปุ๊บก็ค้นหาคำว่า WARATTAPOB Podcast นะครับก็จะเจอ podcast ของผมนะครับก็ เสร็จปุ๊บถ้าเกิดคุณสามารถรีวิว5ดาวให้ผมได้นะในแอปที่คุณดาวน์โหลดมาก็รบกวนรีวิว5ดาวให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์ต่อไป สำหรับท้ายนี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดั่งปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ EP 114 ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ